ก็ไกด์ของเราแอบผิดหวังนิดนึงนะครับผม
หลายเรื่องราวที่เราได้ยินบางครั้งเมื่อได้เห็นกับตา ได้ยินมันด้วยตัวเอง
ของเขา
มันก็อาจจะผิดเพี้ยนไปบ้าง จากเรื่องราวที่เขาว่ากัน ญี่ปุ่น วัฒนธรรมหลายอย่าง จากที่ได้ฟังตอนยังเด็ก เมื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ สิ่งที่ใครหลายคนคิด เพราะมันคือเรื่องสนุกที่เล่ากันติดปาก เลยเกิดคำถามที่เราอยากรู้คำตอบว่า วัฒนธรรมไหนคือเรื่องจริง และอันไหนคือเรื่องเล่า
So you buy license or you test?
Test!
Oh, really? You don't buy, right?
No, cannot buy it.
Oh, wait here.
Here, Kawane Honmachi.
ตอนนี้เราอยู่กันในเมือง Which City?
Kawane Honmachi, I think.
อ๋อครับผม เราจะไปฟูจิ Mountain
No,
อ๋อ no
no Fuji Mountain.
อ๋อ
No.
อ๋อ ไม่ใช่นะครับผม ตอนนี้เรา move จากเกียวโต
No, Kyoto.
จากวันแรกอยู่ในโอซาก้า นาระ เกียวโต and which city again?
Yeah?
อืม
Kawane Honmachi.
คาวานะโฮมา
Kawane Honmachi.
โอเค ชื่ออาจจะไม่คุ้นหน่อยครับ เพราะว่าเมืองอาจจะไม่ดัง แต่ว่าหลายคนมาเพื่อtake photo with what ถ่ายรูปกับ
I don't tell you.
โอเค She don't tell me. โอเค I will see, let's see.
ปลายทางวันนี้ ข้างหน้าเป็นที่ไหน ผมค่อนข้างไม่แน่ใจ แต่ระหว่างทางที่นี่ไม่ใช่เมืองใหญ่ ออกจากชนบท ฟาร์มหรือไร่ที่ได้เห็นสะอาดและแปลกตาไปพร้อมๆกัน นั่งรถผ่านเมือง
They have many color tree.
ป่า ภูเขา รวมไปถึงแม่น้ำ
I think Thai better.
We should.
ผมรู้สึกตื่นเต้นไปกับทุกอย่างสองข้างทาง คุณอากิสะเอ่ยปากชวนผม ว่าถ้าคุณอยากเดินทางออกไปดูชีวิตนอกเมือง ฉันกำลังอยู่ในช่วงของฤดูพักร้อน และถ้าคุณสามารถพาฉันเที่ยวในไทยได้หากฉันมีโอกาสได้ไป ญี่ปุ่นทริปนี้ ฉันจะพาคุณเที่ยวเอง ผมด้วยการเดินทางคนเดียวก็รีบตกลง เพราะการหลงในต่างเมือง มันคงไม่ใช่เรื่องสนุก ที่เราจะได้เจอมันบ่อยๆ
Okay. I think she need to practice more.
No, correct this way. No.
อ๋อ
Can come? No, cannot. No. Wait, can I?
อันตรายมากเลยครับผม
案内を中止します。メニューから案内再開を選択すれば、案内を再開できます。
สวัสดี เราหลงทางครับผม ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนเหมือนกัน ตอนนี้ ก็ ดูวิวไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวให้ดูว่าจุดหมายปลายทางจริงๆของเราคืออะไร นี่ครับผม น่าจะเป็นน้ำตกครับผม จุดหมายปลายทางจริง แต่ก็ไม่รู้นะว่าใช่จริงๆหรือเปล่า โกนหนวดมาครับโกนหนวดมา ก็เลยดูแปลกตาไปนิดนึง เดี๋ยวไปดูนะครับผม
ในขณะที่นั่งรถไประหว่างทาง ผมได้คุยกับคุณนากิสะเกี่ยวกับเรื่องที่สงสัย ที่คนไทยเรามักจะพูดถึง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพฤติกรรมของกิจกรรมบนเตียง เกี่ยวกับเสียงร้อง และคนในญี่ปุ่นมีแบบในหนังจริงหรือเปล่า เธอบอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นแค่การแสดงหนึ่งของอาชีพ พวกเรามีอุตสาหกรรมหนัง AV
From Thai.
ที่ทำรายได้ค่อนข้างเยอะให้กับประเทศ
What is sound the car?
Maybe yeah, the air will go.
Very.
แต่สิ่งเหล่านั้นมันเป็นเพียงบทหนึ่งในฉากละคร เธอบอกว่าสิ่งเหล่านั้นในวันนี้ ก็มีกันทุกประเทศ ในแพลตฟอร์มออนไลน์ ที่มีชื่อว่า OnlyFans มันก็คือการแสดงหนึ่งที่พวกเขา ทำเพื่อให้ได้มาซึ่งรายได้ ส่วนเรื่องของเสียงที่คุณถาม มันก็เป็นเช่นเดียวกัน เรื่องเล่ามันก็คือเรื่องราวที่โดนแปลงสารไปสู่ความคิด
พากูมาเที่ยวภูเขาครับผม
คนญี่ปุ่นก็เลยกลายเป็นสิ่งหนึ่ง ที่ถูกพูดถึง เหมือนที่เขาบอกว่าคนไทยขึ้นชื่อเรื่องของการนอกใจและคบซ้อนติดอันดับโลก อันนี้ก็คือเรื่องเล่าที่ถูกจัดอันดับ
My father not
แต่ถามว่าทุกคนมีนิสัยแย่ๆแบบนั้นจริงหรือเปล่า
fisherman, but yeah, I love because
นี่คือเรื่อง สำคัญที่คนฟังต้องคิด
I am sports swimmer. Yeah.
Where we stay now?
Here.
And then until
Here.
can you in information?
Information?
Yeah, English.
We're gonna go here.
Just that, like
Only 40 minutes.
40 minutes. It not only, yeah,
Until here. Only
40 minutes.
40 minutes, 40 minutes to come back, okay? So 80 minutes we're gonna walk, okay?
Okay.
Can?
Can you have water?
I have snack, water. Anything else you need?
What the name? What the name page?
Here?
Mm.
Yume no Tsuribashi.
Mm. What the special in here?
Oh, here? The water looks like green.
อืมอ๋อ อ๋อทุก คน
The color of the water is green.
อ๋อเหมือนทุกคนที่มาที่เนี่ยก็คือมาถ่ายรูปกับน้ำแล้วก็สะพานนะครับผมก็นั่นแหละครับเดี๋ยวจะไปดูกันครับผมจากนี้ไปต้องเดิน 40 นาที ซึ่งขับรถมาขึ้นเขามาก็ไกลพอสมควรครับผมก็ปกติคนที่มาที่นี่เขาจะมาในช่วงif the which how to say which vector they should come?
Autumn season?
นั่นนี่
Autumn?
Why?
Because around here the color of the leaf changed to red, yellow.
อืม
But now no, ne.
Just that, but the water still beautiful.
I think so. I hope so.
อ่าโอ เค
I don't know, depends on the weather yesterday also.
อืมโอเค We ready to go?
I'm ready. You ready?
Yeah, I'm ready also.
Let's go.
Okay,
<laughs>
here we go.
Here we go.
Let's go.
Okay, we go like this.
ก็สำหรับคนที่จะมาที่นี่นะครับ ก็ให้พกน้ำติดตัวมาด้วยแล้วกันนะครับผมส่วนค่าจอดรถก็จริงๆมันก็มีอะไรครับผม แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าไม่มีรถถ้าไม่มีคนก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายครับ ผม
Oh wait, I need to go to the toilet first.
ผมรอบๆ อันนี้คือที่จอดรถนะครับ มีตู้กดน้ำครับผม ก็ กดน้ำก่อนไปแล้วกันนะครับ สำหรับคนที่ขึ้นไป 40 นาที จากจุดนี้ เดินครับผม แนะนำว่าให้ใส่ ไนกี้มานะครับผม เพราะว่าไกลมาก สวยครับผม นี่คือร้านขายของชำปกติ ของเขา
Because we have same Sunday off. Saturday off.
ก็ไกด์ของเราแอบผิดหวังนิดนึงนะครับผม สำหรับ ที่นี่ จริงๆไม่มีคนที่จะสวยมาก แต่ว่าเรามาช่วง
Maybe
ไม่มีคนที่สวยมาก แต่ เรามาในช่วงที่ไล่ฝุ่นนะ ในช่วง เรามาในช่วง เขาเรียกว่าอะไรนะ เรามาในช่วงที่บรรยากาศไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ก็เลยเจอน้ำสองสีอย่างนี้เลยครับผม สีเทากับสีเขียว ปกติที่นี่จะสวยมากเขาบอก ก็สำหรับผมถือว่าโอเคครับผมไม่เป็นไร ก็ บอกเลยว่าที่นี่นี่ ปกติถ้าเป็นช่วงที่คนเยอะๆก็จะไปได้แค่10คนบนสะพานนี้นะครับ แล้วก็ทุกคนก็ต้องต่อแถวรอ แต่วันนี้ไม่มีคนครับผม ไม่มีคนมาเที่ยว ทุกคนทำงาน แล้วก็อีกอย่างอาจจะไม่ใช่ช่วงของเขา เราจะไม่ใช่ช่วง ซีซั่นที่จะมาที่นี่ของเขา ที่นี่เขาบอกว่า สำหรับคนที่จะมาที่นี่นี่ ส่วนใหญ่ก็ จะเป็น เฉพาะ เจแปนิส ก็คือจะเป็นเฉพาะคนญี่ปุ่นครับผม นักท่องเที่ยวต่างชาติไม่ค่อยจะรู้เกี่ยวกับที่นี่สักเท่าไหร่ แต่ก็มีคนมาเหมือนกัน แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะมีแต่คนญี่ปุ่นเท่านั้นที่จะมาที่นี่ เพราะว่าการที่จะเดินทางมาที่นี่ได้มันยังยากลำบากครับผม เราต้องมาด้วยรถเท่านั้น คือรถไฟไม่สามารถมาได้ รถส่วนตัวก็ถ้าใครไม่มี
ใบขับขี่ International ก็ไม่สามารถที่จะขับมาได้ในญี่ปุ่นนะครับผม ก็อาจจะไม่ famous สักเท่าไหร่ครับผมสำหรับ นักท่องเที่ยว หลายๆชาติ แต่คนญี่ปุ่นเขาก็จะรู้กันว่าอ๋อที่นี่ สวย ก็เขาก็จะ recommend กันว่าถ้าเกิดมากับคนท้องถิ่นมากับคนญี่ปุ่นก็ ต้องมาที่นี่ ก็โอเคนะ เอาจริงก็ สวยแหละ ถ้าสมมุติว่าน้ำมันสีสวยก็คงได้ภาพดีๆไป แต่ว่า ก็ไม่ถือว่าผิดหวังครับผม ก็ถือว่าได้เห็นสถานที่แปลกๆใหม่ๆสำหรับคนท้องถิ่นคนญี่ปุ่นเองที่ เขาเที่ยวกันครับผม เดี๋ยวไปดูครับ เดินไปตรงกลาง ฮัลโหล ตอนนี้เรากำลังกลับไปที่เมืองอะไรนะ What เมือง What city?
ああ、川根本町。駒場でしょ？ 6866の5だもん。6866の5。完了。うーん。うーん。